ถ่ายอยู่ปะเนี่ย <coughs> เสนียดติดคอ อันนี้พูดดังไม่ได้นะเนี่ย ตูเจอ เอาละครับผม นอนก่อน Modern Combat ห้า ผมก็เล่น อี พี หนึ่ง ให้ค้าง ไม่ค้าง อายุ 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 อายุสิบสองแล้ว แต่ผมโกง โกง เนี่ย มันเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้ อ้าวโห มาเป็นอย่างนี้เลยกด เออ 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 เปิดไฟแล้วครับ อะไรเปิดไฟ เกมลอส
Strike two to Monarch. We're in. Activate tracking. Roger that, Strike two.
รับทราบสโตสอง
Tracking activated.
เปิดเครื่องติดตามเรียบร้อย
Good luck out there.
โชคดีกันนะ รับทราบสโตสองครับ ครับ เนี่ยติดชอบติดคอผมว่ะ
Watch the edge.
พังขึ้นไปทางนี้ ระวังอ่ะ ระวังนี่ ครับ
Contact.
เฮ้ย
Take him out on your go.
เก็บให้เรียบ
On me. Move into cover.
ตามฉันมา เออ เออ ตาม ตาม หมอบ หมอบ เออ หมอบ เย้ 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 เออ เอาอยู่ไหน อยู่ไหน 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 อยู่ไหนเรามึงอยู่ไหนเรา เออ ไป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  go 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 think about ว้า เยดโดมันเหมือนกันนะ อยู่ไหน
Strike two to Monarch. Target eliminated.
อยู่ไหน
Confirm extraction location. Over.
อ้าว
Now, hold up.
ขึ้นไปทางนี้ อุ้ม
Come on.
จับขา อุ้มขึ้น อ้าว เจือก
Let's go. Thanks.
ชีก็ขอบใจ ไปอะ เราจะกระโดดออกจากหน้าต่างแล้วเนี่ย เยดโดจริงด้วย
Contact!
ปัง แหลกก็แหลกแหลก
Weapons free! Strike two, this is Monarch.
เออไปเลย
Advance to extraction point B. Over. You heard him. Come on!
อ๋อ ใครจะเจอครับ ตรงอันนี้เออเอาเอาเอาเออ ฟอยเหรอฟอยเหรอ อ๋อ ก็อันนี้เป็นแค่คลิปแรกนะรายการอะไรก็ไม่รู้ ก็นั่นแหละแปลว่าคลิปแรกอ่ะกูพาไปเฉยเลย ตาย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  โดนไม่โดนอ้าวยิงไม่โดน ลูกศูนย์เออ เสียงแดง เยเดอร์
That's all right out here.
แค่ อ่า ยอ
Company, twelve o'clock.
ไป
The goddamn boat.
อ้าวลงไปที่เรือ ผมจะไม่พากตอนที่มันเป็นพูดอ้าวพากอยู่
Let's get out of here. We've got company. Keep on firing.
ตัวมาไง
Shit! Chopper!
เฮ้ยเวียนแล้วคอปเตอร์
More incoming! Keep them off us!
อ้าว
Hang on!
ผมตาย โอ้คุณแล้วเดี๋ยวฆ่าตาย
Fuck!
รัสเซีย น้องรัสเซียเราก็รัสเซียเราเป็น รัสเซียเที่ยว
Keep on firing, goddammit!
เราเป็นอังกฤษเหรอวะ อ้าวแบบเตือน
I think we're in the clear!
โทษที
Oh shit! Hit it!
ต้องปิดคลิปแล้วเนี่ยเออ แต่ก็ยังไม่ปิดคลิปเลย
Backup is on the way.
อยากเฮลิคอปเตอร์ เออ
Hold tight! I need immediate backup!
ถล่มคอปเตอร์เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
Right through the monarch! We need backup now!
ถามไม่ทัน เอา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  เฮลิคอปเตอ ร์
They're falling back!
ไปแล้วพวกมันกำลังมาเฮ้ยเราไป
We're in the clear!
ว้าภาพก็สวยโคตรเลยดูน้ำเลย อ่า โทรศัพท์กูยังแหลกเลย อ่ะ สามดาวเยสเค เบือบเบือบ ก็ นี่คือ part แรกสำหรับ Modern Combat นะครับห้าภาคห้านะครับใครที่อยากเล่นน่าสนใจก็ไปโหลดเล่นกันได้ครับที่ Play Store ฟรีนะครับ อ่า ขอจบคลิปเฮ้ยทำไมมัน เร็วอย่างเลยวะหกนาทีเอง เออ